ทองแดงแท้เนี่ยเขาเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้า แล้วกระแสไฟฟ้าเนี่ย ในมนุษย์ร่างกายของเรา มีกระแสไฟฟ้าอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเราจะดึงพลังของเราตรงนี้ เขาสามารถที่จะปกป้อง EMF จากโทรศัพท์มือถือของเราได้ แล้วก็ช่วยกระตุ้นระบบเลือดของเรา ช่วยกระตุ้นกระแสไฟฟ้าของเรา มันไม่ได้มาก มันไม่ใช่แบบใส่แล้วแบบฉัน spark spark แบบว่าบางคนก็กลัว โอ้โหโค้ชใส่แล้วแบบฝนตกเนี่ยจะโดนฟ้าผ่าไหมเนี่ย ไม่ค่ะ โค้ชเคยลองแล้วนะคะ มันไม่ฟ้าผ่านะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณกลัวมาก เวลาฝนตกคุณก็ ถอดเก็บใส่กระเป๋าไปจบนะคะ ก็ถ้าสนใจเรื่องของ Tensor Ring นะคะ โค้ชมี นะคะ เป็นน้องทีมงานของโค้ชเองที่โค้ชให้ บอกไปว่าเอากี่เฮิร์ตซ์ทำอันนี้กี่เฮิร์ตซ์กี่เฮิร์ตซ์พีระมิด องศาเท่านี้เท่านี้นะ แล้วมันจะช่วยเวลาที่คุณทำสมาธิ activate DNA ได้นะคะ นี่ค่ะเป็นพีระมิดแบบนี้สำหรับคนที่อยากได้นะคะ เวลาไปทำนะคะ ต้องมีองศานะคะ องศาตรงนี้ องศาตรงนี้นะคะ มันถึงจะเกิดประโยชน์ในการช่วยที่จะ กระจายพลังงาน ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานออร่าของคุณ แล้วอันนี้นะคะ โค้ชให้ น้องเขาใส่ฮุกเล็กๆ เห็นไหม <coughs> มันจะเป็นฮุกเล็กๆ <coughs> เห็นไหมคะแบบนี้ เอาไว้ห้อย <coughs> สมมุติคุณมีแบบว่า นี่มันห้อยได้ไหมเนี่ย คุณได้ไอเดีย ถ้าคุณมีจี้มีคริสตัล มันจะช่วยเสริมพลังอะ เอาคริสตัลอะไรคะ clear quartz เห็นป่ะทางนี้ เอา clear quartz มาหรือว่า amethyst นี่ค่ะก็ประมาณนี้ก็เอาไว้ทำอย่างนี้นะคะ ใส่ นั่งสมาธิ บางคนก็อาจจะไม่ชอบใช่ป่ะ มันเกะกะ ถ้าไม่ชอบคุณก็เอามาวางไว้ที่ตัก เนาะ ถ้าใส่หัวได้ก็ใส่หัว หรือเอาไปวางไว้ตรงที่มีคนเคยทำอย่างนี้ เขาลองทดสอบโดยการที่เอามะนาว ลูกหนึ่งไปวางไว้ที่ข้างในพีระมิด แล้วก็เอามะนาวอีกลูกมาไปวางไว้ที่อื่น ปรากฏว่ามะนาวในพีระมิดน่ะมันอยู่ได้นานกว่า จริงๆเราโค้ชก็ทดสอบ จริงนะ พวกคุณมาลองทำกันนะ อันนี้เลยค่ะ โค้ชมีลูกมะนาว2ลูกอยู่ตรงนั้น <laughs> โค้ชวางไว้เป็นเดือน <laughs> ทดสอบ เฮ้ย มะนาวที่อยู่ในพีระมิดน่ะ มันอยู่ได้นานกว่า คุณลองไปทำดูนะคะ ก็ทักมาที่ @healinghub นะคะสำหรับคนสนใจ Tensor Ring ที่โค้ชใส่อยู่ อันนี้นะคะก็มี frequency 188 177 แล้วก็ 144 Hz นะคะ Tensor Ring ตอนนี้นะคะ ก็มีลด 20% พอดีนะคะ แบบนี้คืออันนี้ก็คือน้องทำมาให้เลยนะคะ น้องทีมงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วรอบที่แล้วนะคะ มีน้องทีมงาน ไม่ใช่น้อง FC น้อง FC บอกว่าเอาวางไว้ใต้หมอนแล้ว ฝันจำได้ คนนั้นดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีคนอยากไปทำอย่างนั้นใครทำอย่างนั้นบ้างโค้ชก็เลยเริ่มเอาไปวางไว้ใต้หมอนเฮ้ยตลกอะตลกอะคืนนั้นตื่นขึ้นมาน่ะฝันแล้วจำได้จริงๆอะ จริงๆจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้แบบ ชมอะไรเขาจริงๆนะเพราะว่าโค้ชเอาไว้ที่ห้อยที่คอไงเสร็จแล้วก็เลยลองไปไว้ใต้หมอนบ้าง เฮ้ยดันจำได้แต่ว่าลืมจดมันจำได้แค่แบบตอนเช้าแต่อย่างน้อยตื่นมาฉันจำได้อะ <laughs> แต่ฉันลืมจดสุดท้ายตอนเย็นฉันก็เลยลืมแต่ว่าอย่างน้อยถ้าคุณฝันแล้วคุณตื่นมานะคุณรีบจดใส่สมุดโน้ตไว้นะคะ สมุดโน้ตบันทึกความฝันแล้วก็เอามาติดประติดประต่อกันนะคะเป็นจิ๊กซอว์ของคุณนะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีสินค้าใหม่นะคะ เป็น Tensor Ring ที่เป็นแหวนนะคะแล้วปรับได้ นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยนิ้วอาจจะเล็กนิ้วอาจจะใหญ่ ตอนนี้นะคะน้องทำมาน้องทีมงานทำมาเป็นแบบปรับได้ คุณก็แคปหน้าจอไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เอา QR code ไปนะคะ จะได้ไปดูกัน แล้วก็มีแบบนี้นะคะมีแบบนี้ด้วยอันนี้ก็คืออันใหญ่หน่อยอันนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อย